ห้าท่าที่ได้แนะนำไปนะครับ เหมาะสำหรับทุกคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของภาวะหลั่งไวนะครับ สวัสดีครับ หมอฟรีจากโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซแผนก Men's Health นะครับ หลายคนคงทราบนะครับว่าปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์และปัญหาบนเตียงเนี่ยหลักๆเกิดจากปัญหาสุขภาพเพศชายนะครับ เท่าที่หมอตรวจคนไข้มาปัญหาสุขภาพเพศชายที่มีผลกับความสัมพันธ์ส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากปัญหาน้องชายแข็งตัวไม่เต็มที่และปัญหาภาวะหลั่งไวนะครับ วันนี้หมอมีทริคดีๆนะครับที่จะมานำเสนอเพื่อเพิ่มการแข็งตัวของน้องชายและลดภาวะหลั่งไวได้ครับสำหรับทริคดีๆนะครับที่จะนำมาฝากในวันนี้ก็คือท่าในการออกกำลังกายนะครับเพื่อเพิ่มการแข็งตัวของน้องชายและชะลอการหลั่งนะครับมาเริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งนะครับท่าสควอตนะครับครับสำหรับท่าสควอตนะครับก็คือให้ทุกคนยืนกางขานะครับระดับหัวไหล่นะครับแล้วก็ย่อเข่านะครับให้หลังตรงนะครับทิ้งน้ำหนักลงไปที่หัวเข่านะครับและยืดตัวขึ้นนะครับท่านี้แนะนำทำสามเซตนะครับเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับต่อหนึ่งเซต สำหรับท่าที่สองนะครับให้ทุกคนนอนราบไปกับพื้นนะครับแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อเชิงกรานขึ้นมานะครับท่านี้นะครับสามารถทำให้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเชิงกรานได้ครับแนะนำทำสามเซตนะครับเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับ ครับสำหรับท่าที่สามนะครับก็คือท่านอนราบเช่นเดียวกันครับชันเข่า สี่สิบห้า องศาแต่ท่านี้นะครับทุกคนต้องยกสะโพกให้ลอยเหนือพื้นนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเชิงกรานและกล้ามเนื้อหลังด้วยครับท่านี้แนะนำทำสามเซตเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งเช่นเดียวกันครับ ท่าที่สี่นะครับให้ทุกคนนั่งคุกเข่ากับพื้นนะครับประสานมือไว้ข้างหน้าทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้านะครับแล้วดันตัวขึ้นนะครับหลังจากนั้นเกร็งค้างไว้ประมาณสองวินาทีและทิ้งตัวลงนั่งคุกเข่าเช่นเดิมนะครับทำสลับไปสลับมานะครับท่านี้นะครับช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อเชิงกรานและกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับแนะนำทำสามเซตเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับ และท่าสุดท้ายท่าที่ห้านั่งกับพื้นยืดขาตรงวางแขนไว้หลังลำตัวหลังจากนั้นดันสะโพกขึ้นเกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้ห้าวินาทีทำซ้ำสลับไปมาท่านี้ช่วยเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเชิงกรานและกล้ามเนื้อหลังแนะนำทำสามเซตเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับ ห้าท่าที่ได้แนะนำไปนะครับ เหมาะสำหรับทุกคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการแข็งตัวไม่เต็มที่ หรือมีภาวะหลั่งไวนะครับ แนะนำทำอาทิตย์ละ สาม วันนะครับ การออกกำลังกายเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ควบคู่กับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ การหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะครับ และการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ เรื่องของร่างกายไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ